ไว้ครับเรา มันยืนดันรถได้นานครับ สามารถ ไปแล้ว นี่เราก็เอารถบังไว้นะครับ เรียบร้อย100นะครับ โอเคครับ ชนะ สวัสดีครับ Nadate Gaming มาพบกับ T3 Arena กับน้องพยาบาลไอริสนะครับ วันนี้เรามาเล่นภารกิจ Play Road Race นะครับ ภารกิจ ดัน รถให้ไปถึงเส้นชัยนะครับ แข่งกันดันรถ ทีมเราก็มีสกาไดกับน้องซินนะครับ โอเคครับ แล้วก็ไปเจอกันเลยครับ ครับ ก็เรามาอยู่กันในด่านคลังโซดานะครับ อยู่กับรถไว้ครับ กระโดดไป นะครับ กระโดดไปใกล้รถแล้วรถมันจะ ขยับไปเอง แล้วก็คอยเฝ้ารถไว้ ฝ่ายตรงข้ามเขามีเหมือนกันครับ เขาก็ดันมา แต่มันต้องไปเจอกันในจุดที่ว่ามันอยู่ใกล้กันนะครับ ก็ยิงกัน หรือว่าเราจะส่ง ข้างเราไป ขัดขวางในการดันรถก็ได้ครับ นะครับ เราอยู่กับรถไว้ เอารถเป็นกำบังครับ อาจจะง่ายนะครับ เกมนี้ไม่มีใครมากวน ฝ่ายเราไป กวนเขาอยู่นั่นไง กลัว ยิง มาครับกลับมา ดันรถเราต่อนะครับ ถ้ามันไม่ได้อยู่ที่รถ รถมันจะไม่วิ่งนะครับ อยู่กับรถไว้ครับเรา นี่ครับ เหตุผลที่ผมเอา น้องไอริสมา เพราะว่า มันยืนดันรถได้นานครับ สามารถฮิวให้เพื่อน แล้วก็ฮิวหมู่ได้ นะครับ อยู่ดันรถนานนะ น้องคนนี้ ไปแล้วมัน เหยื่อครับ เหยื่อ ดันรถไว้ ดันไว้ อะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ รอ นี่เราก็เอารถบังไว้นะครับ นะ จบ ทำอะไรไม่ได้ครับ เราก็เพิ่มพลัง บังรถไว้ อืม อืม ไม่ตาย เรียบร้อย100นะครับโอเคครับชนะไปนะครับ ก็เทคนิคก็คืออยู่กับรถไว้นะครับ แต่ถ้าเราตามไปเราไปดันรถเขาก็ได้นะครับแต่จะดันถอยหลังนะครับ ใครชอบกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ